สวัสดีค่ะงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาทำถักลายตาม pattern กันนะคะ อันนี้คือ pattern ตัวของลาย ลักษณะลายที่ทำเสร็จแล้วตาม pattern ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ มี pattern ให้ดูอยู่แล้วง่ายๆนะคะ ครูก็จะสอนเบื้องต้นแค่นั้นเอง แล้วคุณก็ทำตาม pattern ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของ pattern นะคะที่ได้แบ่งปันผลงานชิ้นนี้ ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตนะคะ ก็จะเป็นด้ายไหมพรม4พายนะคะ จะเป็นเส้นเล็ก เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็ม2หัวเบอร์ 3/0 4/0 เราจะมาเริ่มแถวแรกกันเลยนะคะ แถวแรกอย่างที่เราเห็นใน pattern นะคะ จะอยู่ที่6โซ่ ต่อ1ดอก นะคะ ฉะนั้นว่าเวลาเรานับไปเราก็ต้องนับที่6โซ่ต่อ1ช่วงดอกนะคะ เวลาเราถักไปนะ เวลาเรานับดอกว่าเราต้องการที่จะให้กี่ดอก เราใช้หลักโดย6โซ่ต่อ1ช่องดอกนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราก็จะเริ่มที่โซ่ นะคะ โดยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า6โซ่ต่อ1ช่วงดอก สำหรับต้นแบบนี้จะอยู่ที่30โซ่นะคะ เมื่อเราถักโซ่ได้จำนวนที่ต้องการแล้ว เราจะขึ้นแถวใหม่ ให้เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ โซ่1 2นะคะ พอ2คอ ให้นับจากตรงนี้นะ ตรงที่เราจับไว้ นับ1นับ2นับ3ลงช่องที่3พอ2คอลงช่องเดิม พอ2คอก็คือพัน2ครั้ง1 2ลงช่องเดิม ดึงออกทีละ2นะคะ เหมือนเดิม ตามแพทเทิร์นนี้เราจะลงทั้งหมด7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7ถักมาให้ครบ7นะคะ เมื่อเราถักครบ7ขาแล้วให้เราโซ่1โซ่1ก็คือตรงนี้ โซ่1ก็คือตรงนี้ นะคะ แล้วเราก็ นับไป1 2 3เมื่อครบ3แล้วแทงลงไป พันขึ้นมา พันออกไป โซ่1ค่ะพอ2คอ นับไป1 2 3เราก็ลง ช่องเดียวกันให้มันได้7หลัก เมื่อครบ7แล้วนะคะก็โซ่1นับไป1 2 3แทงมาช่องที่3โซ่1พอ2คอนับไป1 2 3ลงช่องที่3อีก7ครั้ง เมื่อเราถักมาจนสุดแล้วนะคะเราจะมาดูวิธีจบแถวเราก็โซ่1นะคะนับไปเหมือนเดิมให้มันได้3ช่องแล้วก็ลงช่องที่3แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็พันออกไปเลย ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้อันนี้คือแถวแรก ต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราโซ่4 1 2 3 4หันหลังกลับ พอ2คอลงช่องนี้ ช่องถัดมาเนี่ยนะคะ ดึงออกทีละ2ค้างไว้ก่อน พอ2คอ ลงช่องถัดมา ดึงออกทีละ2คราวนี้ให้เราดึงออกหมดเลย ตามด้วยโซ่2พอ2คอลงช่องถัดมา พอ2คอลงช่องถัดมา อีก1ครั้ง โซ่2ค่ะ พอ2คอลงช่องถัดมา คราวนี้เราดึงออก แล้วเราเหลือไว้2พอ2คอลงช่องถัดมาอีก1ช่อง พอเราครบ2แล้วเราก็ดึงออกหมดเลย อันนี้คือลักษณะของแถวนี้ อันนี้คือลักษณะของแถวนี้ นะคะ ต่อมา พอ2คอ ลงตรงนี้ ลงกลางนี้ พอ2คอลงช่องถัดมา ค้างไว้2พอ2คอลงช่องถัดมา คราวนี้ดึงออกหมดเลยแล้วตามด้วยโซ่2พอ2คอลงช่องถัดมา ลงช่องถัดมาอีก ลงช่องถัดมาอีก1ครั้ง เมื่อครบ3แล้วโซ่2พอ2คอลงช่องถัดมา ค้างไว้2ลงช่องถัดมาอีก1ครั้ง คราวนี้ดึงออกหมดเลย นะคะลักษณะของงานจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแถวนี้ อันนี้คือแถวนี้นะคะ พอ2คอลงตรงนี้ เราจะมาดูวิธีจบแถวกันนะคะเราจะจบแถวด้วยพอ2คอนะคะเมื่อครบ2แล้วก็ดึงออกไปหมดเลย อันนี้คือจบแถว นะคะ อันนี้คือ <coughs> เป็นวิธีการจบแถวครบดอกเนาะทีนี้เราก็จะจบแถวจริงๆโดยนี้นะคะเราจะจบแถวแบบนี้ ก็พอ2คอ ลงมานี่เลย ครั้งหนึ่ง ให้หมดเลย อันนี้คืออันนี้นะคะ เมื่อกี้ที่ถักคือตัวนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่เราจะขึ้นแถวใหม่คืออันนี้นะ เราก็โซ่1หันหลังกลับ ตามด้วยโซ่4 1 2 3 4พอ2คอนะคะ ให้เรามาดูตรงกลางตรงนี้3อันเนี้ย ดึงออกทีละ2ค้างไว้ก่อน พอ2คอลงช่องถัดมา ดึงออกทีละ2ค้างไว้ อีกครั้งหนึ่งลงช่องถัดมานะคะ เมื่อเราครบ3แล้วให้เราดึงออกหมดเลย โซ่1ตามด้วยโซ่1 2 3 4ให้เราลงตรงนี้ เห็นไหมตรงนี้ โซ่4 1 2 3 4พอ2คอ เรามาลงไอ้ตรง3ตัวนี้นะ นับ2นับ3ครบ3แล้วก็ดึงออกหมดเลย นะคะลักษณะของลายเป็นแบบนี้ ตอนนี้เรากำลังอยู่แถวนี้ ต่อมาค่ะโซ่4แล้วเราก็มาลงตรงจุดนี้ โซ่4พอ2คอมาลงตรง3อันนี้ตรงกลางเนี่ย1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งเมื่อครบ3แล้วก็ดึงออกหมดเลย เหมือนเดิมค่ะ มีแพทเทิร์นอยู่แล้วนะ ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ ถักมาให้จบแถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกัน ลักษณะของดอกที่ถักออกมาจนจบแถวแล้วก็จะได้แบบนี้ ไม่ยากจนเกินไปนะคะเราก็ถักตามแพทเทิร์นนี้เลย เมื่อกี้เราอยู่ที่ตรงนี้ละ คราวต่อไปนะคะเราก็ถักตรงนี้ ถักตามนี้เลยอันนี้ก็พอสองคอ ลงไป4ครั้งตามด้วยโซ่1แล้วก็ลงตรงกลางมาตรงนี้ โซ่1พอ2คอลงไป1 2 3 4 5 6 7โซ่1นะคะแล้วก็ x คอทอลงนี้นะคะ ตามนี้เลยมันก็จะสลับไปอย่างนี้สำหรับลายนี้ สำหรับงานแถวนี้นะคะเมื่อถักแล้วก็จะได้แบบนี้ เรามาดูลักษณะลายนี้นะคะเมื่อเราทำวนไปเรื่อยๆมันก็จะได้ลักษณะนี้นะคะอันนี้คือลักษณะของลายมัน ตามผังนี้ นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ